สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟซค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนค่ะปีใหม่ปี 2023 นี้ปีกระต่าย ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยในปีใหม่นี้นะคะ มาค่ะ มาเมนูของเราค่ะทุกคนค่ะ
น้องเฟซปีกระต่าย
น้องเฟซก็เกิดปีกระต่ายค่ะ วันนี้เรามีทะเลรวมค่ะทุกคนค่ะ มีหอยแครง อันนี้ <laughs> ยังฟิตแข็งอยู่เลย กั้งค่ะ มีกั้ง ปูม้า แล้วก็หนวดปลาหมึก
กุ้ง
กุ้ง มาแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ
มากินเลยค่ะ หนังไก่กรอบค่ะ
หนังไก่ กรอบ น้ำจิ้มก็มีซีฟู้ด
อืม
ซีฟู้ด ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้าค่ะ
วันนี้ถ่ายนอกสถานที่นะคะ
วันนี้ถ่ายนอกสถานที่
มาไล่ปู่ค่ะ
อร่อยค่ะ 6 โมงกว่าแล้วยังมีแมงวันอยู่เลย
มือปริศนามาสองมือค่ะ
มา
อ่ะ
แมงวันอ่ะลวกมาสุกค่ะ มาละปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ
หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดแต่ใส่ปลาร้า
ไปซื้อโครงไก่แล้ว
เอาไหม
อืม
เนื้อกุ้งเด้งๆ
น้ำอ่ะ แค่กินเอาของเรามาเปิดแล้วก็จำขวดไว้
อ้าว
นี่ไง
อ๋อ ตกใจหมดเลย แซ่บๆด้วยกันค่ะ
บรรยากาศดี เงียบสงบ ไม่มีเสียงรถค่ะวันนี้
มือปริศนามาอีกแล้วค่ะ
ผัก สลัดค่ะ ไม่มีที่วาง
ไม่ต้องให้มันหมดเหลือแค่นี้
ขอสลัดหน่อยค่ะ
อืม อืม อืม
วางแล้ววางในตัวมัน
ชอบหน่อย
ตีเลยสองตัว
ปูม้าค่ะ อืม เนื้อหวานมาก
อร่อย
4 นาทีแล้วดูด้วย เดี๋ยวไม่ได้สับเดี๋ยวเปียกมา เอาไปกินข้าวน้ำแข็ง
กล้อง
อร่อย
กั้งดองน้ำปลา
เดี๋ยวเขาสวยที่แบงค์ครับ เสื้อ ตัว60 ร้อย พ่อแม่ก็เป็นผู้เลย
หอยแครง
หรอครับ อ๋อครับ ว่าตัดไม่ใช่แบบไม่แย่ง ครับครับครับ ตัดตัดตัดแบบ อ๋อครับ ครับ มะนาวกับโครงไก่เท่านั้นแหละครับ ครับ
ยังไม่เอา
บัวหิมะค่ะทุกคนค่ะ ครั้งแรกค่ะ
กินตรงนั้นเลย
อ่ะ ลองลูก กรอบ หวาน
คล้ายๆเมลอนเลย
เอาไป
เลือกแช่เย็นอร่อยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเปิดติดจะปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ป้า
อร่อยค่ะ
ไม่รู้เลยว่า กินหมดไปแล้ว ซื้อเสีย ซื้อ 400 คน แล้วดูเหมือนมืดแต่ไม่มืดกล้องไม่มืด อืมใช่มันทำนะ
อยากลอง อร่อยค่ะบัวหิมะ
อ้าว
อันนี้แบบยังไม่ได้ปอก
<laughs> อันนี้พี่สาวเอามาให้ค่ะ ส่งตรงมาจากเหนือ ขุดมาใหม่ๆอะค่ะ
นี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปอก
หวานกรอบ
อร่อยค่ะ
อืม
อร่อยนะแม่เนาะ
มันหวาน
กรอบกรอบ
อร่อยค่ะ นี่ถ้าแช่ตู้เย็น จะอร่อยมากเลย อืม อืม
อืม
อืม อร่อย น้ำมันเยอะ
เอ้าของหนูหาย
นี่ไง นั่งกินอิ่มเลยนะอันเนี้ยน้ำมันเยอะ
น้ำเยอะ
มันนิ่ม
เริ่มมืดแล้วค่ะทุกคน
คลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันกับน้องเฟสได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย